สวัสดีค่ะคุณยายคุณแม
สวัสดีครับคุณยายคุณแม่
สวัส่ดีครับ
โอ้
ดารามาบ้านเรา
เอ๊ะ
เต้นนะ
รู้จักไหมคะยายรู้จักไหม
รู้จัก
เอ่อติ๊กเจษฎาพร
เออ
กับป๋อณัฐวุฒิ
ปอณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
อันไหนครับคุณยาย
ติ๊กติ๊ก
ติ๊ก
ยายเขาเป็น เอฟ ซี พี่ติ๊กนะคะ
พี่ติ๊กสวัสดี
พี่ติ๊กก็หล่อกว่าในทีวีอีกอ่ะ
เลิศปะ ยายถามคุณยายอย่างนี้ดีกว่าทุกวันนี้คุณยายรู้อย่างว่าหลานนั้นรวยมากนะ
ครับ
จ้าจ้า
จ้าจ้ารู้จ้าเอ
รู้จ้า
อ
รู้
แล้วรู้ไหมบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่
สามสิบล้านค่ะ
โอ้ยยายรู้เว้ยยาย
ต้องบอกเลยว่าแต่ว่าจริงๆไม่ว่าจะบ้านราคาเท่าไหร่เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่เลยใช่ไหม
ใช
ใช่ยังยังไปมาอยู่เรื่อย
เอ่อ
ออกยังกลับไปที่บ้านเก่า
ๆจ้ะ
รวมถึงหนูด้วย
ใช่ไหมคะ
ตอนอยู่ตอนนั้นชีวิตมันลำบากขนาดไหน
คือถ้าเล่าอ่ะมันฟังแล้วลำบากอ่ะดูต้องเล่าให้ฟังเช่นการการจะกินอาหารหนึ่งมื้ออย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีเงินสำหรับการกินของเยอะๆได้ก็เราก็มีปลากระป๋องแต่ปลากระป๋องเราจะไม่เราจะไม่ยำเพราะยำได้น้อยก็เอา
เออเออเอออ่า
ฮะ
ปลากระป๋องมาเทใส่น้ำร้อนคือเพื่อทำเป็นต้มยำเพื่อจะได้ซดน้ำได้
อ่
โอ้ย
คือต่อให้คนคนไหน
า
อ๋อเหรอ
เข้าใจ
ใช่คนไหนตักขึ้นมาไม่ได้เนื้อปลาแต่อย่างน้อยก็ได้น้ำที่สามารถซดได้คลุกกับข้าว
ก็ยังมีน้
อ่
ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างไข่ก็จะไม่เจียวเราจะตุ๋นเอาเพราะตุ๋นจะได้เยอะกว่าเจียว
กินได้หลายขวด
อ่าใส่
อะไรอย่างเงี้ยฟังมาดูลำบากนะแต่ว่าเชื่อไหมว่าตอนนั้นมันมันมีความสุขมากมันอร่อยมัน happy มันเนี่ย
แล้วมันอยู่รวมกันนะเอ
ดูจากตัวสิเนี่ยเห็นไหมล่ะเออ
อ
เห็นบอกว่าเคยถูกแบบว่ามีเรื่องหนี้นอกระบบด้วย
มี
ำอ่
ใช่ไหม
เยอะแยะ
า
ถูกขู่ฆ่าเอาปืนจ่อหัวด้วยใช่ไหมคุณแม่
หวายแรงมากมีไหมคะ
โอ้ย มีไหมคะ
มีตอนนั้นน่ะ
เออ
ก็เป็นหนี้ดอกลอยไงก็แบบเราพ่อเขากู้มาเงี้ยบางทีเงินในครอบครัวไม่พอใช้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องไปหากู้เข้ามา
จ้ะ
อืม
เพราะรายจ่ายในบ้านเรามันเยอะจ้ะ
อันนี้คือ part แรกของการเป็นหนี้
อ่า
อืม
แล้วไม่หนำซ้ำพ่อเสียชีวิตอันนั้นคือแบบเสาหลักของบ้านคือเสียไปเลย
อืม
จากบ้านที่มีแบบมีบ้างไม่มีบ้างอ่ะกลายเป็นไม่มีของแท้เลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องตั้งใจเรียนมากขึ้นเพราะแบบเราจะได้เก่งเหมือนเขาอ่ะเราจะได้โตมาจะได้มีเงินเหมือนเขาอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบจุดประกายแรกพอมาถึงตอนป หกปุ๊บบ้านเข้ารอดเพราะว่าบ้านไฟไหม้ค่ะ
โอ้โห
แล้วทำยังไงไปนอน
เอ
ทำไมอ่ะ
ไหนยังไง
อ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กันนะ
ก็คือไม่ไม่มีอะไรเลยแบบเราไม่สามารถเอาอะไรออกมาได้เลย
เสื้อผ้าอะไรหมดเลยนะ
ไม่มีโหไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะแต่ว่าเราก็ต้องรีบสร้างใช่อยู่อยู่ที่สนามบอลที่มันเป็นเต็นท์ให้เราอยู่
อยู่กลางสนาม อยู่กลางสนาม
อ๋อคือเขา
อย่างเงี้ย
เขากาง
อ๋อเป็นแบบ
ก็จะมี
เต็นท์
เป็นศูนย์พักพิงศูนย์
ทำให้เออศูนย์
ศูนย์พักพิง
พักพิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอช็อกไหมตอนนั้นช็อกไหมครับ
พักพิง
โอ้พูดอะไรไม่ออก
อืม
<laughs> อันเสียทุกอย่างเลยอ่ะ
หมด
หมด
แล้วคน
อืม
เกลี้ยง
คนเดียว
หลักฐาน
เลย
อ่ะ
อุป
เขา
เย็น
ไม่มี
ทำ
ไม่มี
เลย
เขาทำบ้านกันสวยสวยมีบ้านที่บ้านไม่ได้ทำเพราะเงินมันหมดแล้วอ่ะไม่รู้จะไปกู้ตรงไหนกู้มาจนเต็มแล้วอ่ะ
อืม คือเราต้องรีบกู้นอกระบบมาค่ะดอกเท่าไหร่เราก็ต้องรีบกู้เพราะว่าเราเราก็ต้องรีบมีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องเอามาสร้าง
แล้วนี่
ใช
บ้าน
เขายังเล็กๆอยู่อ่ะ
่
เออ
แล้วแม่คนเดียวอ่ะ
อืม
เออ
จะไปเอาตรงไหน
อ๋อ
ที่เอาปืนจ่อหัวเนี่ยจริงเหรอ
โอ้ยอันนั้นแรงมาก
ก็
นิด
เขาก็มา
ตอน
นึงนิดนึงเพราะคลิปเราเล่ายังไม่จบอ่ะเนาะ
เขาเขาเนี่ยถามแม่ดูเนี่ย
มาทวงเงินเขาเลยค่ะ
เขามาทวงเงิน
มาทวงเงิน
ทวงเงิน
ไง
คือพ่อหนูเป็นเนื้องอกในสมอง
ครับ
เขาเขาไม่สบายเขานอนอยู่บนบ้าน
สภาพคือแอ่แล้ว
เขาก็เป็นพวกนักเลงอะค่ะนักเลงก็ไม่มีให้เขาเขาก็มาทวง
อ่า
อ๋อ
ก็คือว่าถ้าไม่ให้ก็
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวจะยิง
พี่สาวพ่อนี่เขาเขาก็มาช่วยมั่งไปช่วยคุยช่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยใช้ให้อะไรให้อย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
ก็ได้เขาเนี่ยแหละ
อ๋อพี่
อืม
เขาช่วย
สาวคุณพ่อ
ก็เลยผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาได้
อืม จ้ะ
อืม
อืมอืม
อืม
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วตอนนี้
อ่ะ
ดิ้นรนหาให้ลูกเรียน
โอ้
เออแต่คุณแม่ก็น่ารักไงลูกๆก็เรียนจบกันหมดทุกคนใช่ไหม
อืม งั้นแล้ว
แต่เขาเป็นคนที่สนับสนุนการเรียนลูกมากเลยนะต่อให้บ้านไม่มีตังค์อ่ะแต่ส่งเรียน
นี่ก็รักดี เออ
อืม
ส่งส่งหนูเรียนเอกชนหมดเลย
อืม
ค่าเทอมแพงแค่ไหนก็สู้แต่เป็นสาวโรงงานนะ
อ๋อ อื
อืม
ที่บ้านเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะต้องต้องดิ้นรนหรือมี
ม
อืม
มีอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของครอบครัวตลอดเวลาขนาดเนี้ยทำให้เรามีเขาเรียกอะไรนะมีแรงผลักดันที่จะ
อืม
อยากให้ชีวิตมันดีขึ้น
จริงๆถ้าถามถึงอุปสรรคไม่มีอุปสรรคเดียวที่หนูรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคคือเรื่องของความสะดวกสบายคือในสลัมอ่ะมันมีความซอกแซก
อืม
กว่าหนูจะได้ขึ้นรถเพื่อจะไปทำงานหรืออะไรก็ตามอ่ะมันมันต้องเดินไกลอะไรอย่างเงี้ยอัน
อืม
อืม
นั้นคือสิ่งเดียวที่หนูรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคแต่นอกจากเนี้ยไม่มี
อืม
เออ
เพราะว่าเรามีแบบกำลังใจในการที่เราจะเริ่มเริ่มทำอะไรบางอย่างอ่ะเราแบบพลังใจเรามีมากกว่าการที่แบบ เออคิดว่าแต่คิดว่าจะไปขึ้นรถตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ท้อไปหมดเนาะอื
เออไม่มี
ไม่มีเออ
มเออ
ก็
ไว
เห็นไหม
ดีนะ
มาก
คิดบวก
ดีนะ
ทัศนคติดี
คือไม่พาตัวเองลงไป
อืม ใช่
ใช่
ไปไปดำดำเอ่อดำดิ่งกับสิ่ง
ใช่จมกับปัญหา
เออ
ที่นั่นอะแต่จริงๆแล้วเฮ้ยก็โอเคก็อยู่ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
แม่ภูมิใจกับลูกไหมวันเนี้ย
ภูมิใจอ่ะ
เออ
อืม
ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้
โธ
ไม่เคย่คิดเลย
ต้องถามยายยายครับวันแรกที่รู้ว่ามีบ้านหลังใหม่ใหญ่ขนาดเนี้ยยายรู้สึกยังไง
เออ
เขาไม่ได้บอกแล้วค่ะว่าเขาซื้อบ้าน
ก็พามาดูเลยอะครับ
จ้ะ
แล้ว
พามาอยู่เลย
ยายคือแรก
ทุกวันนี้เขายังแทบไม่เชื่อว่าเป็นบ้านหนูแล้วเขานึกว่าเป็นสตู เขานึกว่าเป็นคอนเทนต์
อ๋อ
ก็เราไม่เคยรู้นะว่าเขาจะซื้อบ้าน
แบบจ้างมาอยู่หนึ่งปี
เออ
ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเลย
อยู่ๆเขาก็พามาเลย
ก็อยู่ๆพามาเราก็พามาบ้านใคร
คืนแรกนอน
อืม
เขาก็บอกว่าบ้านเรา
หลับไหมครับคืนแรกนอนหลับไหมยายคืน
ตะโกนฉ่ำจะบอกว่าไม่หลับ
ก็คิดถึงบ้านนะกลางวันก็คิดถึงบ้านนะ
เออ
อ๋อเหรอมันคิดถึงบ้าน
เอาเข้าใจ แต่ว่าผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละเนาะยายเนาะแบบ
ติดที่ส่วนใหญ่อะ
เออ
คิดถึงเพื่อนข้างบ้านอยากเมาส์อยากมอย
เออ
เออผู้ใหญ่ติดที่
เนาะ เออ
เออไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูโซนอื่นกันบ้างดีไหมคุณโอ๋
อ่ะ ค่ะ
จ้ะ
เรียนเชิญค่ะ
โอ้
นี่คืออาณาจักรใหม่ของหนู
สวยงาม
เลิศ ไป
เฮ้ยคุณขออนุญาตนี่ก่อนเลยคุณนี่โคมไฟแบบว่า
โคมไฟคุณแม
เอ่ อ
เท่าไหร่เลยเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ร้านหนึ่งค่ะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
หวายแรงมาก
เออ
อุ้ย
ไม่หนูซื้อเองหนูตกแต่งเองเลยเหรอ
ถือว่าแพง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าโคมไฟอันนี้มันเหมาะ
หนูชอบที่มันเป็นแบบมันแปลกตาดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือจริงๆอะมันเขาเขาจะขายแค่บล็อกเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่ะ
ถ้าเจอที่ร้านค้า
อ่า
มันจะไซส์เล็กกว่านี้
อ่ะ
ครับ
หนูก็เลยถามเขาว่าเป็นไปได้ไหมทำให้มันใหญ่บิ๊กบึ้มกว่าเดิมแล้วเอาสี่อันมาต่อกัน
อืม
เอ้ย
เขาบอกทำได้ก็เลยสั่งทำใช่คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งแรกๆก่อนจะทำบ้านคือหนูจะซื้อหินอันนี้ก่อนเพราะว่า
อันนี้คือสี่อันต่อกันเหรอ จ้ะ
อ่า
มีความฝันว่าอยากได้หินที่มันเรืองแสงแบบ
ชอบ
อ่า
นี้แล้วก็อีกหินอีกแผ่นหนึ่งคือหินที่อยู่ตรงนั้นคือตอนเด็กอยากได้ไปชอบไปพิพิธภัณฑ์
อ๋อ อ่าอ่า
อืม
อ่า
และเห็นที่หนึ่งที่มันเป็นเหมือนลาวาอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้หินแบบที่เหมือนลาวาแบบนั้น
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้ก็สร้างเรื่องเหมือนกันบริเวณชั้นสามพี่
ครับ
อ่
โอ
เออ
า
คือหนูมานั่งตรงมุมนี้แหละตอนที่บ้านใกล้เสร็จเนาะรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วหินเวอร์โคมไฟเวอร์กระจกเวอร์ตรงนั้นมันเป็นที่เรียบไปถึงฝ้าชั้นสามบริเวณ
อืม ครับเออ
อ่าเรียบไปเรียบไป
หน้าหิ้งพระค่ะ
เออ
เรียบไม่ได้ห้ามเรียบ
ไม่เรียบอีกครับผม
เชื่อไหมว่าฝ้าเนี้ยสั่ ทำก่อนตีท้ายครัวมาถ่ายห้าวัน
โอ้โห
คือสั่งทุบทางฝ้าเลยให้แล้วทำลอนแบบนี้เลยแล้ว
เฮ้ยแต่พี่อะจากอาจารย์ป๋อมองนะอาจารย์ป๋อ
โดยบังเอิญก็ดีนะ
อาจารย์ปอ
ดูแบบว่าสีทองแล้วมีลายน้ำมันดูมีพลังอ่ะมัน
ใช่ใช่
เออ
มีพลังบ้านนี้อยู่แล้วรวย
ใช่
ดู
แน่นอน
เอ
รวยอ่ะสาดเนี่ยการ
จริงรวย
อเนาะ
เดินเส้นทองหรืออะไรพวกเนี้ยมันทำให้แบบดูรวยแต่รู้มาอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ครับ
อืม
บ้านหลังเนี้ยซื้อเงินสดใช่ไหม
หุย
ค่ะ
หุย
ป๋ออะต้องดูแลป๋อด้วยนะยามแก่
อ่
แกซื้อ
แปลว่าเขา
ะ
เงินสดนะป๋อ
เก็บตังค์เก่งมากนะ
เออเก็บตังค์เก่งมาก
เก็บตังค์เก่งไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
อืม
อืม
ด้วยความที่หนูอยู่ในสลัมมันหนูจะไปใช้อะไรอ่ะก็ไม่ค่อยได้
อืม
คือเก็บตังค์เพื่อที่จะมีบ้านเลยถูกไหม
ใช้
อืม
ใช่เป็นความฝันตั้งแต่เด็กคือหนูจะบอกว่าถ้าเป็นเด็กอื่นทั่วไปอ่ะแค่ตัวเองอยู่ในสลัมอ่ะ
อืม ครับ
มันถือว่าตัดความฝันตัวเองไปแล้วอย่างเราจะไปทำอะไรได้
อืมอืม
เดี๋ยวพอโตมาก็ไปแบกของในท่าเรือทั้งหมดทั้งมวลที่ความเป็นความฝันเด็กสลัมอ่ะหนูทำมาหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
แบกของเป็นพนักงานห้างพาร์ทไทม์นั่งล้างจานใส่
อืม ครับ
อืม
โม่งโบกธงตามสี่แยก
อ่า
เป็นพนักงานนั่งแพ็คของคือทำทุกอย่างตั้งแต่เด็ก
เออ
อืม
อืม
จนเรารู้ว่าทุกอย่างที่เราทำมาเราไม่ได้ชอบ
อืม
เราไม่ได้ anti แต่แค่เราไม่ได้ชอบ
อืม
อืม
เราชอบความเติร์กตาความวุ่นวายอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไปแต้มนิ้วเข้างาน
อืม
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 อะไรก็ได้ที่มันเป็นฟรีแลนซ์สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโตมาฉันจะไม่เป็นพนักงานประจำฉันเหนื่อยอยากจะ
อืมอืม
อืม
ทำอะไรได้ที่ที่หนูอยากทำอยากจะลองเล่นเต้นร้องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่อยากทำ
อืม
อ่าเราชอบด้วยอืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความฝันเลยว่าวันหนึ่งจะมีบ้านไม่ต่ำกว่าสามสิบล้าน
อืม
หุย
อืม
อันนี้เป็นความคิดแล้วมันไม่ใช่ความ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอายุเท่าไหร่
เด็กตั้งแต่พ่อหนูเสียเลย
ตอนอายุตอนนั้นคิดว่าจะมีบ้านสามสิบล้าน
เบนพอชิตาเต้นกินจุ๊บจิ๊บอยู่เลยตอนหนูฝันนะ
เขามีอีกหลายมุมเราเดินไปอยากอยากไปเห็นห้องนอนเขาได้ไหมเดี๋ยวไปคุยกันต่อ
เออ เห็น
เออ
เดี๋ยวไปคุยกันต่อ
บอกห้องนอนในฝันอ่ะเราค่อยเมาส์อ่ะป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 ะ
อ่ะได้ได้เลยได้เลย
ตีท้ายครัว